ไป นั่งนะนั่งนะ ยังไม่ชินยังไม่ชินไม่เคยไม่เคยนั่น นั่ง ยังกลัวกลัว ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับผม ในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ ก็ <laughs> วันนี้เลยต้องดีใจ เลยต้องรีบมาทำคลิปก่อนเพราะว่าตอนที่แล้ว บอกไว้ว่าอะไรล่ะ การเดินทางของบางแก้ว สู่ FCI มัน ตอน จบแต่ยังไม่จบดีก็วันนี้จบเลย ก็คือ ในสัปดาห์ที่ที่ในคลิปที่แล้วที่ผมพูดอะผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะลงมติหรือว่าเขาจะนั่นที่ไหนแต่ว่าในงาน World Dog Show ที่มาดริดที่ที่ที่ณช่วงนี้แหละ แต่ก็เมื่อคืน เมื่อคืนเป็นข่าวดีก็พวกเราก็ได้ยินข่าวดีตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบละวันที่ยี่สิบก็คือเขาก็มันแต่ว่า present present ให้ให้เอา เอาไอ้คลิปเอาการพัฒนาพันธุ์เนี่ยไป present แล้วแล้วก็เมื่อวันที่เมื่อคือเมื่อวานนี่รับรอง ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้จุดสุดท้าย ก่อนที่จะถึงเมื่อเมื่อคืนแล้วก็รับรองกันเนี่ยแล้วรับรองเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง ก็ จากโดยโดยผมอะคือผม โชคดีที่ว่าผมมาอยู่ในช่วงที่ผมเล่ามาตั้งแต่คลิปแรกอะคลิปนี้ก็คลิปที่สี่ละ ในในเรื่องของการสู่ FCI ก็คือตั้งแต่ปีตั้งแต่เอาหมาบางแก้วจาก จากพิษณุโลกเอามาเข้าเคเอามาเป็นสุนัขประจำชาติจากสุนัขประจำชาติเข้าสู่สุนัขเอเชีย จากสุนัขเอเชียเข้าสู่สุนัขโลก โหมันใช้เวลาเดินทาง ก่อน ช่วงนั้นนะคือประมาณยี่สิบปีเนี่ยเต็มทีเลยแล้วก็ ก่อนหน้านั้นมันก็ตั้งแต่ยุคก่อนตั้งแต่มอนิสิตตั้งแต่มอนิสิตแกทำมาตรฐานแรกขัดผันตั้งแต่ออกจากวัดเข้ามาสู้พิษณุโลกเป็นของประจำชาไอ้ของประจำจังหวัดเขาอะไรเนี่ยมันก็คงนานนะผมว่าจะนานกว่านี้อีกนะพอพอพอมันจะเป็นเป็นมาที่ว่ามันมันมันได้รับ การรับรองการเรายอมรับว่าเฮ้ยมันเป็นหมาสายพันธุ์ที่มันมีลักษณะเด่นชัดของมันจริงๆก็ ก็ต้องมันก็เราก็ มันก็บอกต้องขอบคุณจริงๆอ่ะจากวันนั้นนะลองไล่มาก็ตั้งแต่ยุคหมอนิสิตแล้วก็กลุ่มคนต่างๆที่ว่าสำคัญสำคัญในยุคนั้นพี่ตายพี่เฮียเจยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ของอาธิบาลอะไรล่ะ บ้านชุมแสงสงครามอะไรพวกเนี้ยอ่าของของผมจำชื่อท่านแกไม่ได้แกทุกวันนี้แกแกก็ยังเลี้ยงอยู่มั้งหรือว่าแกแกอะไรลดปริมาณอะไรพวกเนี้ยพวกโยพวกอะไรพวกเนี้ย นานะรุ่นหลานเขาเคยโยโยนี่ก็รู้จักกันตอนเขามาใหม่ๆมา มาทำเรื่อง ดี เอ็น เอ ทำเรื่องอะไรเนี่ยเราโยรู้สึกว่าตอนหลังเขาไม่เป็นข้าราชการแล้วก็ก็ ไม่ได้เลี้ยงมั้ง ทำอยู่ช่วงหนึ่ง ชุมแสงอะนะแล้วก็ มันมีหลายท่านมากแล้วก็กล่าวเข้ามาสู่ไอ้นั่นนะไอ้ ที่ชุดของเฮียไพโรจน์นาสันติ แล้วก็ หมอโดมหมอแมวอะไรพวกเนี้ยที่สำคัญสำคัญแล้วก็กลุ่มของไทยบางแก้ว พิจิตร พิจิตรเชียงใหม่พี่ออสโสพลที่พิษณุโลกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็กลุ่มต่างๆที่สำคัญสำคัญในในกรุงเทพพวกหลายๆหลายๆชุดเลยไม่ว่าแล้วก็ชุดลพบุรีไม่ว่าพี่เอ พี่ พี่ พี่ตุ๊ภาพรโอ้นั่นคือแชมป์โลกตัวแรกๆเลยมั้งนะคนสร้างแชมป์โลกตัวแรกๆพี่ตุ๊ภาพรพี่ พี่วิทย์เพชรวิระอะไรพวกเนี้ยยุคแรกๆแล้วก็ที่สำคัญอีกเจ้าสำคัญมากก็คือพี่ธนนันท์บ้านโชกุน ก็ไล่กันมาตั้งแต่โลตั้งแต่นั้นทำกันมาแล้วก็มีกลุ่มมันก็มีกลุ่มที่ก็ขับเคลื่อนเข้ามาตลอดแหละทั้งกลุ่มพิษณุโลกทั้งชมรมของ ไอ้พอเข้าสู่ไอ้นั่นอะ มาเข้าสู่ไอ้ FCI ครั้งแรกก็มาจะเป็นผู้อาจารย์พี่ชัย แล้วก็มาต่อโดยพี่เล็กพี่เล็กสิงโตทองแล้วก็ทั้งกลุ่มสุวัสดิ์ชัยพิมโพอะไรพวกเนี้ยก็ขับเคลื่อนมาตลอดก็มันมันมันก็ขับเคลื่อนมีส่วนสำคัญมาตลอดในในยกก็ถูกยุคถูกสมัยก็ตั้งแต่ หมอโดมหมอแมวมาเป็น พันตำรวจอะไรนะมาอะไรพี่เอที่ว่าแกแกเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มาภรรยาแกแล้วก็มา ปิดชาปิดท้ายสำเร็จที่นายกวะวะวนิดา ก็ต้องขอบคุณแกจริงๆแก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 เอาจริงอะเพราะว่าเอาง่ายๆวันนี้ ถึงวันนี้เมื่อก่อนเรามีแม่ทัพคือชมรมไทยบางแก้วคือเฮียไพโรจน์เป็นแม่ทัพแล้วหลังจากเฮียเฮียเฮียแกทอนไปเนี่ย เฮียแกทอนตัวแกไป เมื่อประมาณหลังจาก น่าจะหลังจากงานไอ้ ดูเหมือนแต่ว่าเขาทุกข์เหมือนแต่แกรู้สึกมันแกโดนลดบทบาทหลังจากงาน ไอ้ รับรองชั่วคราวมันผมมองอย่างนั้นนะผมมองอย่างนั้นแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงสมาคมเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เงียบแกก็มันก็เหมือนแต่ว่าแล้วก็แกก็เลยอยู่ห่างๆแล้วก็ไม่ได้ค่อยๆเข้ามาผลักดันไม่ค่อยได้อะไร รวมถึงนานาสันติก็นานๆแต่นาสันติกับ พี่แอร์ครูธนานี่เขาก็ยังยังโอเคยังยังติดต่อยังอะไรกันอยู่ประจำดูบอกแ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 กสนิทกันแล้วก็ เหมือนแต่ปรึกษาหารือกันแล้วก็เหมือนแต่ว่าพอได้ครูธนามาช่วยตอนที่แรกแหละแล้วก็ครูธนาก็ยังเป็นคน เป็นผู้ที่ยืนพื้นและยืนพื้นมาตั้งแต่ยุค ตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่ยุคเขียนมาตรฐานครั้งแรกอะจนมาแก้มาปรับปรุงมาตรฐานครั้งที่สองตอนที่ เอาชั่วขาวแล้วก็มาแก้ให้สมบูรณ์แบบเป็นมาตรฐานใหม่ตอนส่ง FCI เนี่ยอันเนี้ยก็คือตรงตัวเนี้ยคือครูธนาแกทำมาตลอดเลย แล้วก็ มีที่ขาดไม่ได้เลยคนที่ช่วยแล้วก็ไม่ได้ออกสื่อออกอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ กับกับคนเลี้ยงหมาบางแก้วแต่เมื่อก่อนแกผลักดันเยอะก็มี พี่ สุริยาที่เป็นช่างกองคนคนนี้เป็นช่างกอง มือมือโปมือโปของของวงการบางแก้วของวงการหมาไทยอะไรแกถ่ายภาพตามสนามประกวดถ่ายทอดสด ก็ตั้งแต่ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไอ ที่เขา ที่ขาว เอ เค ยู แกทำไหมแต่ว่า FCI ครั้งแรกนะแกทำทำแทบคนเดียวเดี๋ยวมั้งทำกับเก่าโอ้สองคนพี่สองคนกับครูธนาก็เหมือนถ้าสองคนก็ช่วยกันนั่นนะเมฆมั่งอะไรมั่งเขานั่นแหละเขาเป็นคนเลยเพราะว่า คนจัดคนอะไรเพราะว่าพี่พี่สุริยาแกจะมีพื้นฐาน มากเรื่องเรื่องมาเนี่ยตั้งแต่ยุคตั้งแต่ยุค top top เพราะว่าแกทำนิตยสารเกี่ยวกับมาบางแก้วเพชรนิวมาก่อนเพชรนิว อยู่พักหนึ่งแล้วตอนหลังมันต้องปิดตัวเพราะว่าบางแก้วมัน มันไม่มีคนที่ support มันมันมีแต่คนนั่นแต่คนลงโฆษณามันไม่มี แต่ก็เลยปิดตัว แล้วก็ แกก็มานี่แหละแกก็ยังช่วยนี่มันแกชอบมั้งหรือว่าแกจะถูกใจอะไรกับคนบางแก้วหรืออะไรผมไม่รู้แต่ว่าแกก็อยู่กับบางแก้วมาแล้วก็ช่วยทำเนี่ยครั้งนี้ก็นั่นแหละครั้งนี้ผมว่าแกแกก็นั่นแหละคนทำคลิปคนรวบรวมคนตัดต่อคนอะไรผมว่าแกก็เป็นหัวเรือใหญ่สำคัญในด้านนี้ แล้วก็ แล้วก็ จนมันมันไปมันไปสำเร็จนี่แหละพี่อีกคนที่ต้องกล่าวถึงก็คือเนี่ยพี่พี่สุริยานี่แหละแล้วก็คนสำคัญสำคัญที่นั่นก็มันไปหมดในขั้นตอนทุกขั้นตอนมันก็สำเร็จจน คือไองานเนี่ยผมคิดว่ามันจะเสร็จตั้งแต่ปีหกสามที่ ที่ตรวจแล้วก็นายกว่า ว่าว่านายก คุณคุณคุณว่าว่าวนิดานี่แกก็จ้างไปทิ้งแหละจ้างบางแก้วมาประกวดกันมาคัดตัวกันมาอะไรกันเนี่ยตอนปีหกสามปลายปีผมยังจำได้ตอนนั้นมันมีช่องโหว่ช่องเปิดช่วงหลังจากโควิดอยู่นิดนึงแล้วก็ แล้วหลังจากนั้นพอมาต้นปีแล้วก็ปิดประเทศต่ออ่ะปีหกสามพอต้นปีหกสี่ก็ปิดประเทศต่อก็ปีหกสามนะผมก็เขียงคิดว่า ไอ ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเสร็จอ้าวสรุปแล้วมันไม่มันไม่ได้ข้อมูลมันไม่ได้แล้วก็ ที่ผมเล่าไปข่าวข่าวที่แล้วว่ามันมันมีปัญหามันมันเหมือนแต่ว่ามันไม่ชัดเจนแหละก็มันมันเราเหมือนแต่ว่าคนที่เขาพอเราจะเอาไปเสนอเขาว่าเขาก็คิดว่า เราชงเองกินเองแล้วแต่งเติมขึ้นมาเองมันไม่มีเจ้าหน้าที่จาก FCI เขาเขาเข้ามาดูเหมือนเหมือนแต่ไม่มีพยานเอาอย่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าพอเราทำไปแล้วมันก็เลยเหมือนแต่ว่าพอไปนำเสนอแล้วมันดูไม่ แข็งแรง ก็ ก็เลยต้องมีการทำใหม่กันขึ้นมาแล้วก็พอดีจังหวะที่เราในคลิปที่แล้วว่าเมื่อปีเมื่อเมื่อต้นปีเนี่ยต้นปีหกห้าเนี่ย มันมีเจ้าหน้าที่จากสมา พันธ์สุนัขโลก FCI เนี่ยเป็นน่าจะอินเดีย กับฟิลิปปินส์หรือว่าโซนทั้งนี้แหละเขามันเป็นโซนเอเชียแอฟริกาอะไรพวกนี้แหละมันมันมันเป็นโซนพวกนี้แหละ เขามาเขาเขาผ่านมาทางนี้เพื่อตรวจสอบอะไรเนี่ยแล้วก็เลย กับครูธนากับสมาคมเนี่ยเขาก็เขาพวกนี้เขาครูธนาก็จะมี connection เกี่ยวกับพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าแกอยู่กับวงการหมามาตลอด ก็คือ ที่แรกแกนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเล่าในคลิป นั้นเพราะว่าแกแกก็ออกไปช่วงหนึ่งนะแล้วก็สุดท้ายคือมันไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าไม่ไม่ไม่มีแกอ่ะ มันคงไม่มันคงไม่ได้อ่ะว่าจริงๆอ่ะเพราะว่า แกแกแกรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมาแล้วก็เป็นคนที่มี connection เกี่ยวกับใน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 วงฟางในในระบบของมาในระบบของ FCI เนี่ย connection แกค่อนข้างดี ก็ที่ผมบอกว่าผมพูดไปเลยผมว่าแค่เห็นมีครูอยู่ในการนำเสนอผมก็โอเคแล้วใจชื้นเลยยังไงก็สำเร็จเพราะแกรู้จริงๆแกรู้ถึงการพัฒนาแกรู้แกเป็นคนที่สร้างทุกอย่างเลย ก็ ก็เลยมันแต่ว่าเราก็เลยเล่นเรื่องนั่งตึกมาแล้วเราดีใจก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังว่าเออเมื่อวาน เมื่อวานพอได้ข่าวแล้วมันสำเร็จอ่ะมันมันเนี่ยนี่จบจริงๆก็คือได้ได้ได้รับแหละได้รับแหละก็คือเนี่ยไอ้ยังไอ้ตัวเนี่ยที่ผมเอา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 มานั่งเป็นเพื่อนคุยคุยคุยในคลิปก็คือไอ้ตัวเนี่ยวันนั้น ไอ้งานนี้แหละงานเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ของผมไอ้อันอันนี้ของผมแล้วไม่เกี่ยวกันนะก็คือเหตุการณ์ จังไอ้เหตุการณ์งานครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบสามมั้งสิบสามหรือสิบสองเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่แหละที่ที่เขาประกวดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ โอ้งานนี้เป็น ผมนั่งทีแรกผมเสียดายนะผมคิดว่าผมผมหมดโอกาสแล้วผมผมผมเนี่ยมีส่วนร่วมทุกงานเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ปีสี่ห้าคิดดูงานสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการ การผลักดันมาสู้ซ้ำๆสำเร็จอะแต่งานเนี่ยผมผมรู้สึกว่าพอเขาเปิดผมมันเร็วมาก ไอ้รู้สึกว่าไอ้ฟู่เอาโพสต์ฟู่โพสต์ในนั้นผมว่าเฮ้ยใครพูดเล่นบ้าเพราะมันมันมันเร็วกระชั้นมากเพราะว่า กระชั้นแบบสองอาทิตย์มั่งมาแล้วก็ไม่ได้เตรียมสองอาทิตย์แล้วก็ แล้วก็ นั้นผมก็เฮ้ยมันไม่น่าใช่แล้วก็มันก็นั้นเลยทำเช็คผมก็เช็คจนอ่ะโอเคเฮ้ยมันจริงเว้ยเพราะว่าเขาเพราะว่านั่นแหละเพราะว่าเขาเพิ่งนัดนัดกรรมการที่จะมาได้เพราะเขานัดได้เขาก็มาเลย มา มาแล้วก็ทีนี้แจงเอาเราก็ทำไงล่ะเอา พอไปดูกฎเกณฑ์เอาแล้ว คือคนต้องฉีดวัคซีน แล้วก็นั่นไอเนี้ยวัคซีนน่ะสำคัญเลยไอ้วัคซีนเนี่ยสำหรับผมสำคัญเลยเพราะว่าผมไม่ได้ฉีด <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดก็คือผมผมผมไม่ได้ฉีดนี่ผมก็อ่ะโอเคทำใจแหละ ว่า ว่ามันมันคงไม่มีโอกาสแล้วแหละครั้งสุดท้ายเออไม่เป็นไรยังไงเราก็ผลักดันมาตลอดก็ทำใจแล้ว วันนั้นพอดีผมขึ้นไป ผมขึ้นไปแต่ว่าก็มีมาเตรียมไว้มีนะไอ้ที่นั่นก็แต่ว่าเราก็ได้วางอะไรเนาะก็ลองลองจุ่งจุ่งอยู่สองสามตัว ไอ้ตัวนี้ไม่ได้วางตอนนั้นยังเล็กๆสองเดือนว่าฟ้าเอาไอ้ชุดเนี่ยเอาไอ้ชุดเนี่ยไปขึ้นทะเบียนวันนั้นพอดีพี่อุ๋ย เขาก็ส่งไลน์มาบอกว่าเฮ้ยน้องหนึ่งไม่ ไม่ได้ส่งมาเข้างานนี้เลยนายกถามเพราะว่านายกก็ถามพี่ว่า ไหนไหนไหนในคนที่ขึ้นทะเบียนมากับสมาคมเนี่ยของใครเยอะ พี่อุ๋ยก็บอกว่ามีของหนึ่งน้องหนึ่ง Mumnung Farm กับพี่ธนนันท์บ้านโชกุล เห็นไหม ก็พี่อุ๋ยก็เลยบอกว่าเนื้อน้องหนึ่งมาดิเลยผมพอดีผมขึ้นไปพอดีวันนั้นอ่ะเพราะนั้นผมบอกพี่นี่แล้วผมเป็นเรื่องที่ผมยากจะปรึกษาพี่มากเลย ว่าผมจะทำไง <laughs> ผมจะทำไงดีเพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ข้อนี้อยู่เพราะมันมีกฎเกณฑ์ข้อนี้อยู่แล้วผม ไม่ไม่ไม่นานนะผมผมไม่ไม่นานพี่อุ๋ยก็อ่ะถามเหตุผลมาพี่อ่ะพี่อุ๋ยว่ารู้เรื่องก็ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยจริงๆเลยที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมในครั้งนั้น พี่อุ๋ยเลยบอกอ่ะหนึ่งหมาถามวันนี้นะหนึ่งหมาวันนั้นเลยหมาวันแรกหมาวันที่เขามามานั่นน่ะหนึ่งหมาแต่เช้าเลยนะก่อนที่เขานั้นมาตรวจก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาเดียวพี่อุ๋ยจะแจ้งกับสมาคมแจ้งกับเจ้าหน้าที่แจ้งแจ้งกับเรียนนายกเรียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จัดเขาก็จัดจัดทีมไว้สำหรับตัวพอไปถึงผมก็ไปถึงแต่เช้านั่นแหละ นี่ไอ้เรื่องเรามันมีความสำคัญเนี่ยโอ้เราก็เครียด ก่อนหน้านั้น สองวันสองสามวันไอ้น้องชายผมไป ไปซ้อมบอลแล้วมันต้องไปแข่งกีฬาเยาวชน ไอ้กีฬาแห่งชาติเลยมั้งที่ศรีสะเกษ แล้วไปตัวจนเจอมันอยู่กับผมทุกวันนะ มันอยู่กับผมทุกวันแล้วมันก็เลยอดมันก็เลยอดไปแข่ง ไอ้เราก็โอ้โหเราก็ตรวจให้น้องมันมันก็ติดมันก็ขึ้นสองมันก็ขึ้นสองขีดอ่ะ ไอ้เราก็ แหมวันๆก็แต่ว่าไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้กลัวผมผมไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้อยู่แล้วผมผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าไอ้ซีเรียสคือไอ้หัตถาเรารู้สึกว่าถ้าแม่งตรวจขึ้นสองขีด ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวติดนะแต่กลัวว่าโอ้โหเราจะไม่ได้มีส่วนร่วม ผมก็เลยเอาไงดี ก็ ก็เลย ก็เลยลองตรวจวันมันไปแข่งวันรู้สึกว่าจะประกวดวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยผมไม่แน่ใจวันเสาร์มั้ง คืนวันเย็นวันศุกร์ผมลองตรวจ เฮ้ยไม่ติดเว้ยไม่ไม่ไม่ขึ้นสองขีดเอาโอเคยิ้มเลยนอนตะวันเลยตื่นแต่เช้า หลักตาร่างกายกาแฟไม่กินนะวันนั้นกาแฟเย็นไม่กินเลยกินกาแฟร้อนอะไรปากเพิกพองหมดเลยตอนเช้าผมธรรมดาผมกินกาแฟเย็น กินกาแฟร้อนไปถึงก็ไปนั่งตรวจไปนั่งลุ่นแหละพอไปถึงสนามไปก่อนเลยไปนั่งธรรมดาไปสายอันนั้นไปก่อนไปยังไม่ไม่มีคนเลย เราก็ตรวจไปหาพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยก็โอเคตรวจเรียบร้อยเฮ้ยผ่านโอ้มันก็เลยทำให้ เออเราเรายังได้มีส่วนร่วมเว้ย มันก็นั่นแหละ จากก็ที่ผมว่าผมสำหรับผมอะผมไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องชนะหรือผมผมต้องต้องได้แชมป์ตรงนู้นตรงนี้เพราะว่ามันมันเกินจุดนั้นนะผมว่ามัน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 ไม่ใช่จุดนั้นแหละความสำคัญมันคือว่าเราได้ร่วมเราได้มีส่วนร่วมได้ เราทำมาตลอดอะเราเรามีความมุ่งหมายที่จะทำตรงเนี้ยเราเราก็ไม่รู้อะว่ามัน มันสำคัญยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะมาพูด คลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งให้ฟังว่าความสำคัญที่ว่าเมื่อเราได้แล้วมันสำคัญยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าพูดคลิปนี้อ่ะโอ้ยาวแน่เลยก่อนเดี๋ยวคลิปนี้มาบอกให้ว่าเนี่ยมันจบแหละเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าได้ FCI เราสำคัญยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมมาพูดอีกทีก็นั่นแหละ ก็ มันก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสเนี่ยไอไออย่างไอไอตัวนี้ก็คือเป็นมวยแทน พี่อุ๋ยก็บอกมาบอกว่าเฮ้ยนึงไอมาที่ส่งมาใบเขียวใบเขียวเขาเขาเขา เขาไม่ให้หลงนะใบเขียวก็ไม่ให้หลงเลยบอกอ๋อพี่อุ๋ยงั้นก็เอาไอตัวที่ผมไปแจงนั่นแหละไอชื่อไอตัวนี้นี่เนี่ยแจงไอไอตัวนี้แหละมันผมตั้งชื่อว่าไอไอไอพอดน้อย ยกให้พี่เขาไปแล้วก็จะประกวดให้เขาแต่ได้ถ้วยได้อะไรส่งส่งกลับไปเจ้าของไอพอตเตอร์ ส่งกลับไปแต่ว่ามาอยู่ที่ผมนี่แหละแต่ว่าเพราะว่าพี่แกเสียชีวิตไปแล้วก็เลยตั้งใจว่าจะ เอาผลงานของมัน ให้เขา ก็เลยตั้งชื่อไอพอดน้อยแล้วก็เอามันไปไม่เคยออกในเลยมันจะเอาเรื่องไหมมันจะอะไรไหมไม่ได้ซ้อมด้วยก็ไป ไปแทนไปนั่งดูไปนั่งดูก็พี่ธนาครูธนาแกก็นั่งตรวจแกอยู่นึงแต่เขาถามว่ากี่เดือนมึงบอกเขาว่าสามเดือนกว่านะ <laughs> ว่ามึงมันเล็กเหลือเกินแล้วก็บอกเราก็ใหญ่ยิ้มยิ้มคำคำแกบอกมันมันได้เรื่องเราเราลุกมาเต็มหมดเลยวันนั้น ก็เราก็ไปเพื่อสีสันความสนุกสนานอะไรให้มันรู้สึกมันคึกคักอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โอเคเราก็มีได้มีได้ยังดีใจได้มีส่วนร่วมแล้วมาคืนนี้รู้สึกมันดีใจนะผมผมรู้สึกว่าผมดีใจ ดีใจค่อนข้างดีใจมากเลยแหละแต่ว่า เหมือนถ้าเราสำเร็จแล้วเราสำเร็จจุดหนึ่งแหละเราสามารถทำให้ไอมาเพราะมันหลับหลองแล้วมันเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองคนเจ็ดสิบสองเสียงมั้งที่โหวตอะ ได้เจ็ดสิบเอ็ด มีคนไม่เอาไม่รู้ว่าใครตรงนั้นผมเป็นครูธนาผมจะหาตัว <laughs> ไม่รู้ว่าใครไม่เอาเนี่ยก็คือพอมันได้แล้วมันผ่านจากวันนั้นถึงถึงวันนี้เรามันผ่านแล้วเราอยู่กับไอ้หมาพันธุ์นี้จน จนวายงายมันเลี้ยงเราแล้วอ่ะมันมันมันจาก จากมาที่เราเลี้ยงมันจนเราวางแผนจนวันเนี้ยมันเลี้ยงเราได้แล้ว มันเลยรู้สึกว่า เราดีใจ เราเราเราค่อนข้างดีมันมันมันรู้สึกดีใจเลยเหมือนแต่เราสำเร็จอ่ะแล้วต่อไปเราเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำให้ว่ามันมันพอได้แล้วมันมันมีประโยชน์ยังไงมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันเป็นเรื่องของอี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 กส่วนอีกอีกภาคส่วนแหละแต่ว่าวันนี้ก็มาบอกเนี่ยเนี่ยการกล่าวสู่ FCI เนี่ยจบแล้ว ก็คือเราเราจบ จบเมื่อเมื่อเมื่อวานนี่แหละเราพอเป็นพอ รวบรวมข้อมูลจากวันงานประกวดที่ผมบอกเขาก็รวบรวมจัดเป็นคลิปเป็นอะไรมีการตรวจสอบมีการนั้น โอเคละแล้วก็พอเนี่ยก็คือเอาไปนำเสนอ ผลงานต่างๆการที่ว่าตั้งแต่ปีห้าห้าสามมา ว่ามีการพัฒนายังไงมีความนิยมยังไงที่ผมเคยเล่าให้ฟังจน ครูธนาแกก็เอาไป present ที่แล้วก็เพื่อให้ทั้งสมาชิกเจ็ดสิบสองที่ คนเนี่ยเจ็ดสิบสองหรือเท่าไหร่ว่าแต่มันมีสมาชิกเข้าไปเจ็ดสิบสองเพื่อโหวตอ่ะ ก็คือยอมรับก็คือเขาก็เหมือนแต่ว่ามีการคุยกันมีการพูดกันนะก็ที่ผมบอกผมมั่นใจครูอ่ะเพราะว่าครู connection แกดีมากแล้วก็แกรู้จริงๆเกี่ยวกับหมาพันธุ์นี้แล้วก็ผมมั่นใจว่าหมาพันธุ์นี้ของเราอ่ะ มันดีมันดีจริงๆแล้วก็มันมันถูกพัฒนามาจริงๆแล้วแม้กระแสลบอะไรเนี่ยแต่กระแสบวกบวกมันที่สำหรับที่เราสร้างและกลุ่มที่เขาสร้างและพัฒนามาเพื่อถึงถึงทุกวันเนี่ย มัน มันเป็นมาที่ ผมว่ามันไปมีความสง่างามในในในระดับโลกได้สบายสบายอ่ะนี่ว่าเรายังไม่ได้ทำ ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าการพัฒนา ที่ชัดเจน สู่สู่สู่ระดับโลกเท่านั้นเองแต่วันเนี้ยพอมันขึ้นไปแล้วพอเป็นคนที่รู้จักได้ไปในในระดับโลกบ่อยๆอะไรเนี่ย ผมว่าวันหนึ่ง ผมว่ามันมัน มันมัน มันคือ มันคืออัตลักษณ์ของชาติอะผมว่าง่ายๆก็เหมือนเราเอาหมาฝรั่งมาเลี้ยงอะ แล้วเขาลองฝรั่งเอาหมาไทยไปเลี้ยงอะเราก็เราก็จะได้อัตลักษณ์ความเป็นเป็นฝรั่งเข้ามาความค่านิยมของความเป็นฝรั่งเข้ามาแต่ถ้าเราเขาเลี้ยงหมาไทยเขาก็จะได้รับค่านิยมความเป็นไทยนี่แหละติดไปด้วย ก็นั่นนะนั่นคือความดีใจของผมที่ต้องต้องมาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย การสู่ FCI มันจบแล้วจริงๆจบแล้วจบได้รับรองเมื่อ โหวตรับรองเมื่อ เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางแก้วของเราก็โอเคละก็คือเรา เราเราได้สำเร็จอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งแหละที่เป็นเป็นหมาประจำชาติแล้ววันนี้โอเค วันนี้ดีใจเลยต้องมาเล่าให้ฟังก่อน ขอบคุณมากที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ ก็ ไอเรื่องที่บอกไว้เรื่อง ไอการเปลี่ยนแปลงช่วงเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขอพัดไปนิดนึงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกจะมาพูดต่อว่า เราได้เราเข้าสู่ FCI แล้วมันได้อะไร หรือว่าดีๆใจกันพ้นปีเนี่ยมึงได้อะไรว่าอะไรไปเนี่ยมันมันสำคัญยังไงอะไรไปเนี่ยอ่ะกล่าวกล่าวสู้แล้วทีนี้เรา เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่ามันมีดียังไงสำหรับผมในมุมมองที่ผมศึกษาและผมพยายามที่จะทำให้ถึงจุดนั้นว่ามันสำคัญยังไงครับผมขอบคุณมากครับ ไป นี่